สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับพ่อกับบ่าวเปียกคือเก่าเนาะพี่น้อง <laughs> ครับบรรยากาศอยู่ทุ่งนาเด้อพี่น้องครับมื้อนี้ มื้อนี้ก็ได้เป็นจุเสือเด้อพี่น้องครับ นี่ครับโอ้งามแท้ๆมื้อนี้ ครับ อยู่ทุ่งนาครับมื้อนี้อยู่ในบ้านเสียงดังเพราะว่ามันเป็นบุญบั้งไฟอันนั้น ของเนี้ยพอครับบุญเนี้ยว่าไทบ้านละเป็นบั้งไฟหน่อยพี่น้องเพิ่นเลยจุดถวายเนี้ยพอครับ เสียงดังอยู่ในบ้านครับพี่น้อง เลยมาเฮ็ดอยู่ ข้างทุ่งนาพี่ครับพี่น้อง เห็นแล้วเราก็จิไปม่วนนำเพิ่นครับ <laughs> เอามาแซ่บๆกับบ่าวเปียกครับ จุเสือครับพี่น้อง เอาขออนุญาตเติมน้ำยาก่อนพี่น้อง คลิปนั่นก็บ่ได้เติมเลย พอฟ้าวพูนเสียงบั้งไฟเพิ่นครับ เอา เอาเป็กยังไงเป็กเดียวพอครับ พอกิน ข้าวกินเนื้อแซ่บครับพี่น้อง โอ้ อู้ออกหอนทองระบาดนี่ ยาวๆละ ขออนุญาตซอยก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เออ ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องครับคนที่บ่กินดิบครับ <laughs> มัน ของแซ่บครับมักไผมักมันเนาะพี่น้อง เอาพี่น้องขออนุญาตซอยก่อนเด้อครับ แก้วกะ บ่ข้นไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าอาศัยสดน้ำมันคันมันข้นมันอยู่บ่มีน้ำสด <laughs> คันผู้ใดอยากข้นก็เติมข้าวคั่วใส่เนาะให้มันเหนียวๆพี่น้อง โอ้ โอ้ฮักเนื้อเสือพี่น้อง เอาคนเดียวครับมื้อนี้น้องฟุกว่าบ่เอาแล้วครับ สู้บ่ไหว เนื้อเสือ <laughs> ถามแล้วว่าบ่กินน้ำบ่วะบ่ว่าซั่นว่า อืม พังนองก็อยาก ซื้อมาครับอยากออกเหลืองแน่ละ พี่น้อง อืม <laughs> ฟังเสียงหย่ำพี่น้อง เสือ อืมน้อง เอายำบะคากับเตะเขาโกแล้วครับ บรรยากาศกับดีแท้ๆครับมื้อนี้ อืม <laughs> นาน ยังบ่ขาดเตะกับโกรถ <laughs> แต่ว่าผู้ใดกินได้แซ่บนะพี่น้องเนื้อเสือครับ ต้องมีแขวแน่หน่อยนึง อืม อืม บั้งไฟเพิ่นขึ้นแล้วครับว่า จุดถวายเนี่ยพอ ขึ้นหลายบั้งแล้วครับ สดเอาเลย เสียงนกพี่น้อง <coughs> ยังทงทุ่งนา มีนกเหรอครับนกกาเว้า อ้าพี่น้อง อืม <laughs> เสียงรถเพิ่นมานาครับพี่น้อง โอ้ ครับพี่น้อง อืม อืม เอาใส่ละตัวนั่นละ จัดอีกจักดอกก่อนพี่น้อง ของบัวลายไปเลย ปลูกนี่ ข้าวหลายข้าวแห้งหลายครับ <laughs> โอ้อยู่นี่เอาใส่ไปละโอ้ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนบ่แดดดีดีมื้อนี้ เฮ็ดอัน คลิปนี้แล้วแล้วก็สิไป เพาะเขาในครับพี่น้อง ลงน้าแล้วครับ โยนเอาครับโอ้บั้งไฟก็ขึ้นดีดีครับ ขึ้นทุกบั้งบั้งไฟไม่พอครับ เป็นบั้งไฟน้อยหรอครับ ผมจะบอกรสชาติมันถ้ามันยำได้เนี่ยครับ มันจะออกมันๆครับพี่น้อง ยำ แซ่บอยู่ครับ ว่าคืนก็คนที่ยำได้แล้วพี่น้อง แต่ผมมีแขวเนี่ยผมก็ยังอยากยำยากอยู่ <laughs> แต่ว่าหางแซ่บครับพี่น้อง จะคำกันนะพี่น้อง ตัดเอาตอนเนาะไม่ไงผดยำยากพี่น้อง โอ้อิ่มแล้วพี่น้อง ปิดติบเข่าครับ <laughs> อิ่มแน่นพี่น้อง โอ้แซ่บแซ่บเนื้อเสือครับพี่น้อง ติดมัน นี่เอาไปล้วนครับพี่น้องเหลือ แก้วก็ แซ่บพี่น้อง อืม ถึงมันจะเป็นเร็วๆสิก็แซ่บครับเพราะว่าผม เอาไว้ถ้าสดถึงจะเฮ็ดให้มันอัน เร็วๆแบบนี้ครับ มันจะบ่ข้นถ้าว่าคนเขาจะบ่ได้สดน้ำเนาะ เอา คลิปนี้ก็ฝาก พี่ฝากน้องคือเก่าหน่อยเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวเปียกครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวเปียกเฮ็ด คลิปต่อไป คลิปหน้าบ่าวเปียกก็สิเฮ็ดหยังก็ติดตามเบิ่งเด้อครับพี่น้องครับ คลิปนี้บ่าวเปียกขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ